พูดหน่อยเอาพูดให้อนุญาตให้พูดนะ บอกว่าความรู้สึกเอา
ก็วันนี้อาตมาภาพต้องขอขอบคุณหลวงตาสินทรัพย์นะแล้วก็พระอาจารย์ตะวันแล้วครูบาอาจารย์อีกหลายๆคนหลายๆท่าน ที่ ให้โอกาสอาตมา ได้มายืนอยู่ณตรงนี้ พร้อมกับ โยมอาจารย์เบียร์นะฮะคนตื่นธรรม ได้มาแสดงออกถึงความรู้สึกความ จริงใจและการให้อภัย ซึ่งกันและกัน ที่ได้ ล่วงเกินกันมานะฮะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาซึ่งมันสะท้อน มันย้อนแย้งหรือขัดแย้งหรือว่าออกไปสู่สังคมวงกว้าง เราก็ไม่สบายใจในฐานะที่โยมอาจารย์เบียร์ อาตมาภาพ มีหัวใจอันเดียวกันคือ ต้องการเรียนรู้ธรรมะนะฮะเพื่อมาดับทุกข์ให้กับตัวเองแล้วก็ดับทุกข์ให้กับสังคมแล้วแก้ความเห็นผิดนะฮะแก้ความขัดแย้งและนำธรรมะคำสอนของพระเจ้าเพื่อบอกกล่าวเพื่อนำทางให้สังคมให้หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ข้าม โอคะวัฏสงสาร อันนั้นคือหัวใจที่บริสุทธิ์ของอาตมาแล้วก็อาตมาเองก็เห็นเจตนารมณ์และหัวใจอันบริสุทธิ์ของโยมอาจารย์เบียร์นะฮะ ที่ ที่มีความตั้งใจดีแต่ว่าเนื่องจากกระแสสังคมกระแสสื่อที่ นำออก เราห่างกันนะนำให้เราห่างกันไปวันนี้ต้องขอขอบคุณธรรมะ นะฮะ คุณธรรมความดีความเมตตาธรรมของครูบาอาจารย์และของ มวลชนทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ให้เราได้มาบรรจบกันและก็มาเจอกันตรงนี้เราอยากเราอยาก มีความใกล้ชิดกันนะฮะ เพื่อให้เพื่อให้ สังคมให้ เอฟ ซี ได้ ได้เห็นประโยชน์ธรรมะมาใช้ในการ ให้ความรักความเมตตาให้ความสุข แก่กันและกันให้โลกนี้ร่มเย็นเป็นสุข ระหว่างเช่นนั้นเจริญพร
สา สัมภาษณ์เบียร์ไหม เบียร์พูดหน่อยนะเอาความรู้สึกเอา
ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะก็อนุโมทนากับพระอาจารย์ทุกรูปด้วยเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสในการทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นเจตนารมณ์ดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็มันเป็นความงดงามในธรรมะพระเจ้าที่เมื่อเรารู้ว่าผิดเราก็ทำคืนต่อธรรมอาจารย์รู้ว่าอาจารย์ผิดอาจารย์ก็ทำคืนต่อธรรมซะเช่นเดียวกับพระเช่นเดียวกันก็เมื่อรู้ว่าผิดก็สามารถทำคืนต่อธรรมได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์วันนี้จริงๆหลวงตาสินทรัพย์ท่านโทรมาเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนแต่งานอาจารย์เยอะมากวันนี้ทั้งวันเลยวิ่งตั้งแต่เช้า ก็เลยโอเคตอนเย็นเรามีเวลาเหลือก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเพราะหลวงตาท่านบอกว่าพระประหลัดธีระท่านเมตตาอาจารย์อยากจะขอขอโทษกับสิ่งที่เคยผ่านมาอาจารย์ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเข้ามากราบท่านเองให้ไปที่ไหนอะไรเงี้ยท่านก็นัดที่นี่ที่ เมืองโบราณก็พอเวลาเสร็จงานปุ๊บก็รีบให้แอดมินบึ่งรถมาที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้พักเลยทั้งวันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านแล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงตาสินทรัพย์กับพระอาจารย์ตะวันที่เมตตาเป็นสื่อกลางในการเคลียร์ใจก็อยากจะฝากฝากเลยคนที่มีปัญหากันอยู่ในสังคมในเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันผิดเนี่ยสามารถชี้แจงแก่อาจารย์ได้แต่ขอให้เป็นหลังไมค์จะดีที่สุด อย่าเอาไปแบบไปประจานกันไปแขวนกันมันไม่เหมาะสมกับคนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยการสอนธรรมะเนี่ยเราควรจะมีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเสริมส่งในการที่ทำให้พระศาสนาเนี่ยสืบทอดต่อไปได้อย่างเจริญวัฒนาสถาพรก็เลยฝากไว้ถ้าใครมีปัญหาอะไรกับอาจารย์อยู่เงี้ยเมตตาอาจารย์เถอะอาจารย์มีเจตนาที่ดีในการจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนถ้าผิดอะไรชี้โทษแก่อาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นตามธรรมอาจารย์จะทำคืนต่อธรรมแล้วก็จะสำรวมระวังในการแก้ไขตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมก็ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีก็อนุโมทนากับทุกคนด้วยเนาะ
สาธุ เฮ้ยแล้วทีวีจะมีงานอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะหาคนมาด่าไอ้เบียร์แล้วก็มา
ใช่กับถ้าว่าพระพระอาจารย์ พระอาจารย์รูปนี้ก็คงไม่น่าจะมีอะไรก็คือจบกันละก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีจะได้จบไปหนึ่งแต่ก็ยังมีอีกเยอะอย่างเงี้ยยังมีอีกเยอะมากก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้อยากให้ อยากให้ยุติการทะเลาะกันจะดีกว่าการเผยแผ่พระธรรมคำสอนคนอื่นมองเข้ามาศาสนาอื่นมองเข้ามามันดูไม่ดีเนาะรวมทั้งคนที่เขามีศรัทธาอยู่แล้วเขาอาจจะถอยศรัทธาลงได้คนที่ยังไม่ศรัทธาไม่ต้องพูดถึงเลยโอกาสในการที่เขาจะศรัทธามันยิ่งยากขึ้นไปอีกบวกกับการเป็นพระอยู่ในสมณสารูปเดี๋ยวจะฝากโดยเฉพาะพระถ้าเกิดว่าจะตำหนิเนี่ยขอให้ตำหนิอยู่ในธรรมจริงๆอย่าใช้กิเลสตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างหนักหน่วงแล้วฆราวาสเนี่ยเขาจะไม่เข้าข้างพระเพราะว่าโดยพฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยมันไม่เหมาะสมแต่เข้าใจบางทีเนี่ยมันโดนกระแสสังคมแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปกระแทกมันมันมันเกิดการที่ทำให้เกิดยิ่งเขารู้สึกยิ่งไม่พอใจก็เลยยิ่งเกิดโทสะเนี่ยบันดาลโทสะออกมาในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกรณีที่อาจารย์โดนท้าชกอย่างเงี้ยหรือว่าจะโดนด่าโดนว่าเป็นเด็กเมื่อวันซืนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีเงื่อนไขสารพัดเข้ามาคือถ้าเป็นพระธรรมเนี่ยอาจจะมองฆราวาสอาจจะมองดูไม่ดีเพราะมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าฆราวาสตีกันเนี่ยอันนี้มันพอจะเข้าใจได้มันพอจะแบบโอเคมันไม่เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาไม่ศรัทธาแต่พอเวลาเป็นพระออกมาพูดเรื่องนี้เยอะเข้าเนี่ยมันจะเรื่องเกี่ยวกับศรัทธาและมันไม่ใช่เป็นการปกป้องพระศาสนาแต่มันดูแล้วเหมือนเป็นการทำลายเสียมากกว่าก็พยายามสำรวมตรงเนี้ยเตือนได้แต่ว่า ทักมาเตือนหลังไมค์ดีกว่าจะได้สุดฝากไว้เลยทักกันมาเตือนกันติดต่ออาจารย์ไม่ยากอาจารย์บรรยายทำวันหนึ่งสามสี่งานเขายังติดต่ออาจารย์ได้เลยอย่างเงี้ยช่องทางการติดต่อก็มีอยู่ที่ช่องอะไรเงี้ยคนตื่นธรรมพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวก็เจอเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ผิดอะไรเนี่ยชี้โทษแก่อาจารย์อย่างพระอาจารย์มหาสมบูรณ์เนี่ยถึงขั้นให้พระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยคอยดูไลฟ์สดอาจารย์เลยว่าอาจารย์พูดอะไรผิดไหมถ้าผิดปุ๊บเนี่ยท่านเมตตาส่งข้อมูลมาให้อาจารย์เลยอาจารย์ก็ศึกษาเสร็จแล้วถ้าเห็นด้วยตามนั้นอาจารย์ก็แก้ไขเลยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มีคนมอนิเตอร์อาจารย์เยอะอย่างเงี้ยดีมากเลยทำแบบนี้กันจะเกิดประโยชน์มากอาจารย์ผิดปุ๊บอาจารย์แก้เลยมันง่ายแล้วมันจบเร็วที่สุดอย่างเงี้ยอืม ฮะ เคลียร์ใจกันแล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้มีอะไรกับท่านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติมันก็กระทบกระทั่งกันไปตามเหตุตามปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไปตามเหตุตามผลอะไรเงี้ยตามสไตล์เราที่เราสอนธรรมะเวลาเราสดเราก็ละอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเจอต่อหน้าท่านเราก็มีความสำรวมเพราะท่านยังยังไงก็ตอนเป็นเป็นพระเนาะอาจารย์ก็มีความสำรวมอย่างการที่อาจารย์ถวายเงินปัจจัยท่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์สร้างภาพหรืออะไรอาจารย์ถวายด้วยความศรัทธาจริงๆด้วยความที่รู้สึกว่าวันนั้นเป็นห่วงเป็นกังวลที่ท่านโดนทำร้ายเราก็รู้สึกว่าเออติดต่อทนายพัฒน์ให้ทนายพัฒน์ช่วยถามให้ท่านหน่อยว่าเราจะโอนเงินเผื่อช่วยเรื่องรักษาค่าพยาบาลเผื่อท่านไปเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เราเห็นคลิปคือท่านล้มแรงมากเราก็รู้สึกว่าเออมันเหตุวันนั้นท่านเพิ่งคุยกับเราจบหมาดๆแล้วท่านก็ออกมาเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะช่วยท่านหน่อยเราก็ทำด้วยความจริงใจไม่ใช่ว่าทำด้วยความเสแสร้งหรือสร้างภาพอืม โอ้โหพาบานบานไทยเถื่อที่ต้องเคลียร์แต่ก็คงไม่ไม่ไปเคลียร์กับใครก็ให้ท่านพิจารณาตัวท่านเองหรือว่าแต่ละคนก็ให้ดูเอาเองซึ่งตอนนี้อาจารย์กำลังโดนโจมตีแล้วก็โดนใส่ร้ายหนักมาก หลายอย่างหลายเรื่องตอนนี้ที่กำลังประดังพรั่งพรูเข้ามาแต่ก็ตามนั้นอาจารย์ก็พยายามจะทำให้ตัวเองทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอก็คือเราไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสันหลังหวะอย่างที่บอกว่าอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้อาจารย์ประจานตัวเองไว้หมดแล้วความเลวความชั่วสันดานในอดีตที่เคยผ่านมาเราประจานตัวเองหมดตามหลักคำสอนคือเอาความเลวความชั่วเนี่ยพูดออกมาเยอะๆความดีไม่ต้องพูดก็เอาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเหตุพอเวลามันมีคนขุดคุยอดีตเราขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกรู้สาอะไรพวกบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหรือแฟนคลับเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเพราะเขารับรู้อยู่แล้วว่าเราเคยประจานความเลวความชั่วของตัวเองมาอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะในการประจานความเลวความชั่วของตัวเองมันก็เห็นประโยชน์ในวันนี้ว่าเมื่อเวลามีคนกลับมาทำลายทำอันตรายแก่เราได้ใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยยังตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในพระสัทธรรมนี้ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่เราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อย่างนี้ หมดแล้วเนาะ จ้าสาธุจ้าขอบคุณมากๆนะอนุโมทนาทุกคนจ้า
เอาเอาเอาออกไปสิ เออ เฮ้ยมึงไม่เอาดอกบัวคู่มาฝากกูมั่งวะ ฮะ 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 มีของที่ระลึกใส่แว่นว่างั้น ฮะรับรางวัลไปก่อนเลย เป็นหนังจะ นะ เอาเถอะรับเถอะรับแทนก็ได้แหม อืมไม่ต้องตกใจหรอกเดี๋ยวพาไปปีนเสาอีกต้น พอแล้วเบียร์ ฮะ ฮะกูฮะ ฮะ เอา นี่ อย่าร้องไห้นะ ฮะ ฮะ แหม เมาเบียร์ไง ฮะ จริงไหม
เดี๋ยวผมมีอะไรประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพระอาจารย์ไปของดซึ่งโทษล่วงเกินให้ผมในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
สาธุ เออ
ครับ สาธุ สาธุครับ
สาธุ
ครับ
เออ เออเห็นไหมอืม เออเออ เออ เห็นไหม มันก็งดงามนะ เพียงแต่ว่านี่เห็นไหม เออรู้ได้พวงมาลัยด้วยเดี๋ยวค่อยเอารถทีหลัง ฮะ เอาพวงมาลัยไปก่อนนะ รถค่อยตามมาทีหลังอ่ะนะอืม นะ เนี่ย หลวงตาเนี่ย เนี่ยสวนฉัตรระวีก็เคยไปเจอตั้งแต่สมัยไม่มีใครรู้จักเขา ฮะ เออนะ ฮะ เนี่ยพระอาจารย์ตะวันนะนี่เจ้าของสวนฉัตรระวีแล้วตอนนี้ยึดแล้ว ยึดแทนกูแล้วนะเออนะเออ เออ กูยังว่าเลยขนาดธรรมศาสตร์กูไม่เคยได้ไปเลยอาจารย์ตะวันไปเรื่อย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาไม่กล้านิมนต์กู กูยังไม่ได้เลยไปหากูตั้งหลายครั้ง แหม โอ้โห ไม่ธรรมดานะกูว่าน่ะ เออ นะ เออ เฮ้ยท่านในวัดมาเปล่าเนี่ย ฮะ นะ